ส่วนอีกคดีเนี่ยเป็นคดีที่น่าสงสัยจริงๆนะฮะมีรถเก๋งคันหนึ่งคุณผู้ชมเสียหลักเฉี่ยวชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่ริมทางก่อนจะพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าพังยับเยินเลยแต่ว่าปรากฏว่า
ค่ะ
คนที่พาเอาคนเจ็บไปเนี่ยคนที่ขับรถชนเนี่ยไปแทนที่จะเป็นกู้ภัยนะไปส่งโรงพยาบาลอะไรแบบนี้กลายเป็นตำรวจอ่ะ
อ้าวแล้วตำรวจพาไปทำไม
พาคนขับรถ ขึ้นรถตำรวจหายไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเขาก็เลยสงสัย เออมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นลูกหลานใครหรืออะไรยังไงหรือแบบไหน
นั่นน่ะสิ ดูภาพ แต่ดูภาพก่อนภาพเสียหายของรถเก๋งที่เสียหลักชนท้ายรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทางได้รับความเสียหายเลยนะครับก่อนที่อย่างที่บอกคือจะไปพุ่งพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนหักครึ่งแล้วก็มีร้านค้าข้างทางได้รับความเสียหายไปด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่งของวันนี้ฮะแต่ว่าหลังเกิดเหตุอย่างที่ผมบอกคนขับเนี่ยถูกตำรวจสภ.หนองปลือพาตัวขึ้นรถหายไปทันทีเลยฮะ
อืม มีจังหวะ
ไงบ้างครับ
คนขับ
เห็นไหมเห็นคนขับไหม ออกมาดู
ตอนลงมาแล้วอ่ะคนขับออกมาจากรถแล้วนะคะ
อ่า บาดเจ็บอะไรบ้างไหมครับ
ไม่บาดเจ็บอะไรเลย
อืมแล้วเขาไปไหนเหรอ ลงมา
เขา น่าจะเดินโทรหา
ตำรวจ
ตำรวจ
อ๋อแล้วก็ขึ้นรถกับตำรวจไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
อืมคุณผู้ชมว่าไหมอ่ะพอฟังฟังแล้วมันดูแปลกๆอ่ะแปลกไหมนะคะปกติแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะมารับตัวถูกไหม
มาดู แปลกๆไหม ครับ อืม
แต่คดีนี้เนี่ยตำรวจอ่ะมาถึงที่เกิดเหตุก่อนแล้วยังรีบพาตัวคนขับออกจากที่เกิดเหตุด้วยอ่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะทีมข่าวก็ได้สอบถามไปถึงตำรวจนะว่ารายละเอียดทางคดีเนี่ยมันเป็นยังไงรวมไปถึงต้องถามถึงผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วยแต่ได้รับคำตอบเพียงแค่ว่า
ว่าไง
ผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
เอ้าเหรอ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาในเบื้องต้น ส่วนรายละเอียดอื่นๆอยู่ระหว่างการตรวจสอบเขาว่าแบบนั้น
อ่ะก็รอติดตามแล้วกันสภ.หนองปลือนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่าแต่ว่าอีกคดีหนึ่งคุณผู้ชมอีกคดีหนึ่งอันนี้เมาแน่นอนเพราะอะไรดูภาพนะครับคนขับเนี่ยเมาหลับคารถตอนที่รถมันจอดติดไฟแดงอยู่อ่ะ
ไหน หืม
เออที่หนองปลือเหมือนกันบางละมุงชลบุรี จนพลเมืองดีเขาต้องเดินมาเคาะกระจกอ่ะ
ตื่น
เออเคาะอยู่ตั้งนานใช้เวลายี่สิบนาทีคนขับถึงจะแบบงัวเงียงัวเงียออกมาเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่เอ่ออายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีสภาพคือแบบว่าสลึมสลือนะงงงอยู่
ก็เมา
แล้วหายใจออกมาเนี่ยภาษาชาวบ้านบอกว่ากลิ่นละมุดหึงเลย
เออ
เออแอลกอฮอล์นี่รึมเลยภายในรถเนี่ยก็เจอขวดเบียร์ถูกเปิดดื่มวางเอาไว้แจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยาเข้าตรวจสอบนะครับหลักฐานชัดเจนขนาดนี้แต่ปรากฏว่าจากการสอบถามตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะฮะเออเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรแต่ว่าประสานญาติมารับตัวกลับบ้านไปแล้วนะครับ
อืม ไม่เขาจะแบบยึดถือว่าแบบเออเมาแล้วเมาไม่ขับเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ได้สิ
เมาไม่ขับจะมาจอดกลางถนนแบบนี้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนไปจอดจุดอื่นที่มีความปลอดภัยโอ้นะคะ
ถูกต้อง ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ